สวัสดีครับพบกับช่อง Brighton Channel กันอีกแล้วนะครับ
สวัสดีครับพบช่อง Brighton Channel แล้วนะครับ
วันนี้ครับเราจะมาเล่นหมากรุกนะครับคลิปที่แล้วไบรตันนะครับ
ใช่ครับ
สอนว่าตัวไหนเดินยังไงไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไปดูกันนะครับโอเคมาเดินกันเลยไปยิงฉุบกันก่อน
ยิงฉุบ
อ้าวผมได้ก่อน นี่
กินสิ เดินให้กิน ผิดกติกาเกิน5 วิเกิน5 วิครับ เกิน5 วิไหมเอ่ย
โอ้ อุ้ย โอเค จ้ะ โอ้ ตรงไหน เปลี่ยนเม็ดแล้ว โอ้
5 นะคะ เกิน5 วิเลย
ไม่เกิน โอเคค่ะต่อไปตาตานะคะ เดินตัวไหนครับ ผมเดิน ตัวนี้ เฮ้ยเดี๋ยวกัน ตัวนี้แล้วกันครับ
แผนดีมากเลยนะครับ เย้เราไปจ้า
เรียกไม่อยาก
ไว้เซเว่น
นี่ครับผม เฮ้ย กินได้ไงเนี่ย
ไปตั้งงงเลยนะครับ
แอว เลือกตัวไหนดี
ต้องมีตัวผูกบ้างนะครับเนี่ย
ตัวนี้ละกันครับ
โอเค ผมเดินกลับ กลาง เดินไปขึ้นมา
งั้นผม ทำลายไม่ได้ครับผม
ไปตั้งงง
ทำไงดีเนี่ย
ตอนนี้นะครับผมแชมป์
ทำนี้แล้วกันครับ
มานะครับเนี่ย เราต้องมีตัวผูกไว้ก่อนนะครับ ครับ
โอเคนี้เลย กินมาแล้วครับ เอ้ยผมกินโอเค นี่เสมอกันอยู่มากเลยนะครับเนี่ยยังไม่มีใครทำอะไรกันครับได้ โอ้
ครับ
กินมาแล้วกัน ลุกเอ้ยไม่ใช่ลุก เฮ้ยสงสารม้าจัง ต้องหลบก่อนนะครับ ไม่นั้นเดี๋ยวโดนโคนกินนะครับ
มาสักกันเลยครับมาพี่ไบร์ท
ผมเหลือม้าสองตัวก็ต้องเหลือม้าตัวเดียวครับผม เอาไงครับ
นี่ครับ
เอ๊ นี่ผมเดินตัวนี้ครับ
เดินตัวอื่นดีกว่าครับ
เออ
ลุก ได้ไหม ขอดูก่อนนะครับ ได้
หลบ มาได้ไงเนี่ย
คล้ายๆกับล่วงได้ง่ายนี่นะครับ
มาแล้วต้องถอยหลัง มาสิ เลยเดินไปไหนเดินไปครับทางนี้แล้วกัน
ไม่รู้ ไม่
เฮ้ต่อไปตาบัตตันเดินนะครับ
ผมเดินไปไหนดีนะ อ้าวผมเดิน ผมเดิน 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 ไม่รู้ครับเดินตรงไหน ขอไปจีบน้ำนิดนึงก่อนครับ
นี่จะมากินม้าผมเหรอ
ช่วย
ผมก็ต้องหลบป่ะ
หลบดิ
เอ้ย
ตอนนี้ครับเหลือเท่าไหร่กัน1 2 3 4
ผมเดินทางนี้แล้วกัน
5 6 7เหลือ7ตัว
ผมเหลือ1 2 3 4 5 6 7 8ตัว ผมเดินแล้ว อุ้ยมาแล้ว ทำไงดีครับ ตรงนี้แล้วกันครับ
ถ้าเป็นผมผมจะเดินนี่
เอาไงครับผม
ไม่รู้ครับเนี่ย เดินไปเดินมา
โอ้ ไปทางนี้แหละ โอ้โห จะแพ้ไหมเนี่ยไม่เป็นไรต้องสู้ครับ ต้องสู้ อุ้ยจะมากินม้าผมอย่างเดียวเลยอ่ะ เอ้ย มีอย่างเดียวแล้ว ลุก เสร็จแล้ว
กินตัวเองเลยครับ
ไม่ได้กินตัวเอง มาแล้ว
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
โอ้คิดก่อนจะเดินตรงไหนดี
ห้า ห้า สี่
โอ้ยอย่านับสิ ไม่เกี่ยวนะครับผมผมเดินแล้ว จะไปกินคุณแล้วครับผม
จะเดินยังไง ไม่ปิดไม่ถูกไม่เข้า
เม็ดนั่นอยู่ตรงไหน
ตรงนี้ ไม่ปิด
ลุก
ปิดไม่ดูไม่เข้า ไม่ปิดไม่ดูไม่เข้า
นี่ครับเดินกลับมาที่เดิมก่อนเพราะว่าเราไม่มีทางเดินครับ
ไม่ปิดไม่ดูไม่เข้า ไม่ปิดไม่ดูไม่เข้า
โอเคได้
ตามผมครับ โอ้โห
ไปไหนครับ เอาตรงไหนดีครับ ตรงนี้ละกัน
ทุกพริบตรา
เฮ้ย จะมาลุกคุณผมแล้วอ่ะ ตรงนี้ก่อนนะ อ้าวบัตตันชนะครับ
ผมกินคุณได้นะครับ
โอเคก็นะคะ
แค่นี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ครับเสือครับ บ๊ายบาย